โอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ หาไต่โอ้หาขุดมันจะโน่นก่อนเมื่อคืนนี่ฝนแห้งแห้ง อุ้ย อุ้ยห้อยอันมันกินอันใบใหม่ ใบใหม่อ่อน หาเทียมก่อน น้องเอ้ยหาเทียมก่อน ขวดมันกิโนน ที่เห็นปีกมัน อุ้ยเห็นตัวนึงล่ะน้อง อืม อ๊าด มาหลายเลยพี่น้อง อุ้ย เมื่อคืนนี่ฝนแห้ง น่ะ น่ะ อุ้ยหลายเด้อพี่น้อง จะตายกัน อุ้ยฝนฝนฝนแห้งนะ ฝนแห้งที่นู่นออกหลายปีนี่ อันนี้เวลาเฮาหาแล้วเฮาขวดลงคือเก่านี่ไว้เพราะว่าอันน้ำแรงมากมันก็สิบินขึ้นไปทั้งก็ใหม่กินใบใหม่ ทำอันเดิกมากมันก็สิลงมาหมุนมองเก่า พอได้กินอยู่ดิ หวยอร่อยมันดินไส้ ไส้คันลงหมุนง่าย อุ้ย เอ้ยมีอยู่ น้องเอ้ยพุ่น อุ้ย ตะอ่อนซ่อนแท้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ตะอ่อนซ่อนแท้พุ่น พอได้กินอยู่ ฝนตกแห้งปีนี้มันก็นู่นออกหลายเนาะ มันก็นู่นออกหลายปีนี้ หวยนี่ จะไปพูอยู่จะอุ้ยมวนคักพี่น้องเอ้ยว้ายสับซ้ำสับซ้ำ น้องเอ้ย สับปุ่นปุ่น ปุ่น ปุ่น อุ้ย มันบอก หมุนหยุดหยุดหยุดอยู่มาบังพี่น้องมันอยู่กำลังหมุน ปุ่นปุ่น ปุ่นกำลังหมุนกำลังหมุน อุ้ย อุ้ย แสดงว่ามองนี้ มันก็โน่นหลาย ขวด ขวดเอาขวดเอา หลายพะโล พุ่นพุ่นอยู่ในในพุ่น โอ้ยเห็นแต่ก้นเพิ่นพี่น้องพุ่นเห็นแต่ก้นเพิ่น อุ้ยตอนซ่อน แล้วมาเรียกมันก็จะบินขึ้นเด้พี่น้อง บินขึ้นไปกินใบไม้เอาถุงมาเข้าไปอีก บ่หาแต่อันยาง เที่ยไปเรื่อยๆนี่เที่ยไปเรื่อยๆ พ่อมองอุ้ย นี่ตัวหนึ่งบ่เห็นมึงตีพี่น้อง จับ แต่นั้นเด้ พันขวยไป แต่จังสันเด้ อุ้ยล่องหมุนเป็นหมู่เป็นจุ่มอยู่ขันมองเพิ่นมี สันเด้ขันมองเพิ่นมี เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ อย่างโอ้ยกำลังหมุน มา พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนสอดเนาะ นี่เด้บ้านเฮาคันฝนตกมากันบ่อึดแนวกิน ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ โอ้ย หลายเติบไปเด้ ว้าว ครับจับ จีจุจีก็มี ว้าว นี่ซับแล้วบ่นี่